สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง ChalisaFamily วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะ สาก็พาเด็กๆมาซ้อมเทควันโดอีกตามเคย ส่วนคุณพ่อก็ติดงานค่ะ แต่เราก็จะนัดเจอกันหลังจากที่เด็กๆเล่นเทควันโดเสร็จแล้ว เราจะไปห้างแล้วก็ไปซื้อของขวัญคริสต์มาสให้เด็กๆกันนะคะ
Nej, nej, jag ska sparka tio. Tio. Jag ska sparka tio såna här grejer så får du se hur bra jag är på det.
อันนี้จะมานี่ลูกไม่ไปทำของพี่เขานะไอ้นั่งลง นั่ง นั่งลงเชียร์พี่อยู่ตรงนี้
Jag ska sparka tio.
โอเค เชียร์พี่เลโออยู่ตรงนี้แหละ
Kolla, jag har tre.
Du kan inte, det räcker, det räcker fyra.
Fyra. Tio.
Du kommer ramla innan du hamnar till
Nej, den ramlade inte. Jag har fyra.
พี่เราบอกว่ามันจะไม่ล้มแม่ แม่บอกว่าพอแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะ
Fem.
พี่เราบอกว่าจะใส่สิบอันนะคะ แม่บอกว่าเดี๋ยวมันก็ล้ม พี่เราบอกว่ามันไม่ล้มหรอกแม่ แม่รอดูนะ
Sex. Sex.
Det räcker, Leo. När man sju kommer ramla.
Mm. Oh, ba, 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 ba. Mm. Det där gjorde inte alls ont. Nu ska jag...
สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาก็พาเด็กๆมาเล่นเทควันโดอีกแล้วนะคะ วันนี้พ่อเขาก็ต้องไปทำงานอีกแล้ว สาก็เลยต้องมา สวัสดีครับสิลูก
สวัสดีครับ
อลิเซียสวัสดีค่ะสิคะอลิเซียสวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณแม่จะซ้อมมวยนะคะ ตอนนี้เรามาซ้อมมวยกันนะคะ มาค่ะโอ๊ยมีคนต่อยเหรอ พี่ลีโอต่อยแม่ ต่อยสิลิเซียต่อยสิ นี่ตอนนี้พี่ออก้าเขาไปซ้อมอยู่นะคะ เราก็เล่นรอค่ะ <laughs> สนุกมากเลย สาวน้อยไปแล้ว
Mycket skatter. Ja, jättemycket skatter. Varför får han ja?
สวยจังเลย มาหาซื้อของขวัญคริสต์มาสกันนะคะ
Vill ni kissa?
คนเยอะมากเลยวันนี้
Nej.
Oskar måste akta sig.
Vad ska vi göra här då?
Titta på present. ดูของขวัญกันนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว <laughs> กลิง
Good. Vad gör du?
กลินเซนทริกกันเลยนี่จะกินน้ำอ่ะป้าป้าให้น้ำลูกกินอ่ะ
Tack Leo. Vad säger man Leo? Varsågod. Jag sa två gånger nu. Nu kan vi vänta tills isen smälter. Eller så kan vi bara diska isen. De vill äta isen för att han gillar det så mycket. Det är jätteäckligt.
สวัสดีค่ะ
Inte alls.
สวัสดีค่ะ
Nej. Inte alls.
ไหนอลิเซีย สวัสดีใหม่สิ สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ โอ้ย คนเก่ง วันนี้ครอบครัวเราก็มีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเปิดของขวัญที่ได้รับจากพระมหากษัตริย์สวีเดนนะคะ ท่านเป็นลูกค้าท่านหนึ่งของสามีสาขา บางทีท่านก็เรียกใช้บริการลิโมซีนนะคะ ก็ปีนี้เราได้ของขวัญนนี้มา เป็นเกียรติกับครอบครัวอย่างยิ่งเลยค่ะ ของขวัญที่ได้ก็จะเป็นช็อกโกแลตกับหนังสือนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอของครอบครัวเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ